สวัสดีครับเพื่อนๆ ตอนนี้เจ็ดโมงกว่าแล้วนะครับ ก็ตอนนี้ผม มา แกะกาบอ้อยนะครับเรื่อยๆนะแล้วก็ มา มัดนะครับ มัด กออ้อยให้มัน รวมกันนะครับ ให้มันแบบว่า หุบไปด้วยกันนะครับ แล้วก็ให้เดี๋ยวให้ แดดนะแดดส่องลงมาที่ที่ลำเต็มๆนะครับเนี่ยลำตรงนี้นะ ก็ให้มันโตไวนะครับ โตไวลำใหญ่ แดดสังเคราะห์เต็มที่ เดี๋ยววันนี้ผมจะมา พูดถึงเรื่องของ ประโยชน์นะครับ ประโยชน์และข้อดีของการ แกะกาบอ้อยนะครับ การลอกกาบนะ การลอกกาบอ้อยแล้วก็ ไม่ทำได้ไหม แกะกาบ กับไม่ลอกกาบอันไหนดีกว่านะครับ ในความคิดของผมนะ เมื่อวานเนี่ยผมเล่น Facebook เนาะแล้วใน เมื่อคืนนี่แหละ แล้วก็มีคนถามมาว่า ปัญหาข้อแดง ปัญหาอ้อยข้อแดงนะครับ ข้อแดงเนี่ย มันมาจากสาเหตุอะไร แล้วเราถ้าเราปอกเปลือกอ้อยแล้วเราไปคั้นเนี่ย ไอ้ข้อแดงแดงเนี่ยมันคั้นน้ำแล้วมันจะขายได้ไหม ผมบอกเลยว่าอย่าครับ อย่าขาย ให้ทิ้งทันทีเลยนะ ครับ ปัญหาข้อแดงนะครับ มันก็คือ การเน่าของอ้อยนี่แหละครับ มันมันจะเน่า มันจะเน่าจากเนี่ยตรงตรงข้อเนี่ย แล้วก็เป็นวง จริงๆมันกินลึกเข้าไปนะ กินลึกเข้าไป แต่ว่าในส่วนนี้มันก็ยังไม่เน่าหรอก แต่ถ้าใครที่จะเอาไปคั้นต่อเนี่ยหมายหมายถึงว่าสำหรับอ้อยคั้นน้ำแล้วนะ เราก็ต้องตัดเฉพาะส่วนเนี้ย ซึ่งมันเสียเวลาเราที่เราจะต้องตัดแบบนั้นนะครับ เขาเลยถามว่าเอาเราจะ ทำยังไง ผมก็เลยตอบไปว่า อ่า คือต้องเริ่มต้นจากวัตถุดิบก่อนนะครับ เริ่มต้นจากการเลือกวัตถุดิบก่อน ถ้าเราสามารถทำได้ เราสามารถเลือกได้นะครับ ก็ ถ้าเราเป็นผู้ปลูกเองอ่ะ ผมยกตัวอย่างใน มุมของผมนะครับ ผมจะเอาอ้อยกอนี้ไปคั้นน้ำเนี่ย ผม สิ่งที่ผมต้องทำอะไรกับมันก่อนก่อนที่อายุมันจะถึงคั้นน้ำได้เนี่ย สิ่งที่ผมจะทำกับมันคือหนึ่งผมจะ แกะกาบมันออกนะครับ แกะกาบมันออก ครับให้ให้แดดนะฮะ ให้แดดส่องลำสังเคราะห์ลำเต็มๆเลยนะครับ ให้มีการสังเคราะห์แสง และประโยชน์ที่ได้คือหนึ่งลำใหญ่นะครับสองน้ำหอมหวาน นะครับ น้ำจะหอมหวาน หวานมันหวานแน่นอน แต่เรื่องของความหอม อ้อยที่ปลูกแล้วแกะกาบให้แดดส่องลำเนี่ยจะหอมกว่า ทำไมถึงหอมกว่า พริก พริกมันเผ็ดใช่ไหม อ้อยมันหวานพริกมันเผ็ด พริกวางอยู่เฉยๆมันก็เผ็ด อยากจะให้มันหอมก็เอาไปคั่วดิครับ ใช้ความร้อน อันนี้ก็เหมือนกัน ใช้ความร้อนครับ ใช้ความร้อน ทำให้มันหอม อ่าถามว่าเอ้า มันแดดมาส่องปุ๊บเราตัดไปแล้วเราไปอยู่ในร่ม มันแดดมันก็ไม่ส่องมันก็ไม่ร้อนแล้วมันจะหอมได้ยังไง มันเกิดการ คือมันมีการกระบวนการทำงานของมันนะฮะเกี่ยวกับธรรมชาติเนี่ยแล้วแต่ถ้าเราอยากจะให้มันหอม อยากให้มันหอมจริงๆถ้าเป็นไปได้นะ อ่าคุณลองเอาอ้อยที่ คุณลองเอาอ้อยที่ ตัดทิ้งไว้ในร่ม มาคั้นกับอ้อยที่ไปตากแดดจะจัดสักชั่วโมงหนึ่งเนี่ยมาคั้นแล้วดื่มน้ำกิน แล้วเปรียบเทียบกันมันจะมีกลิ่นอะไรที่แต่งที่ต่างกันไหมลองดูอาจจะเพิ่งเชื่อผมนะไปลองทำดูนะครับหรือ คุณเอาไปเผาไฟ อะไรมันจะหอมกว่าก็ก็ลองทำดูนะครับอันนี้คือมุมของผมนะที่ผมจะแชร์นะครับ คราวนี้ คราวนี้เขาก็ถามผมว่าเขาไม่ได้ถามหรอกแต่ผมตอบไปผมว่า คราวนี้ถ้าเกิดว่าเรา เราซื้อมาเนี่ยอ้อยเนี่ยเราเลือกไม่ได้ใช่ไหมพ่อค้าแม่ค้าเราเลือกไม่ได้ <coughs> เราเลือกไม่ได้แต่ เราจะทำยังไงกับมัน ถ้าเรารับมาแล้วเรากลัวจะคั้นไม่ทันนะมันเกิดปัญหาว่าเอ้ยเศรษฐกิจด้วยขายไม่ดีอะไรอย่างเงี้ยแต่ถ้าสั่งน้อยเขาก็ไม่มาส่งอย่างน้อยก็ขั้นต่ำสามร้อยโลสี่ร้อยโลห้าร้อยโลเขาถึงมาส่งอย่างเงี้ยแต่พอเราเราคั้นเราคั้นไม่ทันมันเกิดอาการเน่าก่อนคือข้อแดงก็คือมันเน่าอ่ะจุลินทรีย์มันก็กินแล้วไอ้สีแดงๆก็คือมันจุลินทรีย์มันเริ่มทำงานแล้วนะครับ คราวเนี้ย จะทำยังไง ผมก็เลยแชร์ไปว่าถ้าพี่มีเวลานะถ้าพี่มีเวลาพี่ก็ ขูดผิวทำความสะอาดแล้วก็ ใส่ถุงพลาสติก ไว้นะครับเอาไปใส่ไว้ในถังน้ำแข็งโดยไม่ให้ไม่ให้อ้อยโดนน้ำนะ ขึ้นอยู่กับวิธีการพี่จะทำยังไงเช่นเอาเอา น้ำแข็งใส่กล่องพลาสติกเปิดฝาไว้ด้านในในถังน้ำแข็งก็ได้ นะครับเพื่อไม่ให้เวลามันละลายมันละลายออกไปแล้วก็เปลี่ยนน้ำแข็งบ่อยๆขอให้มันเพียงมีความเย็นเย็นเย็นไว้ครับอ้อยไม่เสียราไม่ขึ้น แต่ถ้าเมื่อไรที่น้ำแข็งมันละลายปุ๊บแล้ว แล้วพี่ไม่ได้เปลี่ยน มันจะไม่เป็นความเย็นละมันจะเป็นแต่ความชื้นความชื้นคืออะไรเกิดราเกิดราทันทีนะครับเพราะนั้น ใครที่อยากจะเก็บรักษาอ้อย นะครับ ถ้าคั้นไม่ทันเนี่ยเก็บรักษาอ้อยในวิธีที่ผมแชร์นะตอนเนี้ยนะก็คือ เปลี่ยนน้ำแข็งบ่อยๆนะครับเปลี่ยนน้ำแข็งบ่อยๆถ้าเราไปเอาไปแช่จริงนะ ถ้าเราเอ้ยโทษทีถ้าเราเอาไปแช่ แบบผมนะแบบที่ผมแชร์นะ ซึ่งเดี๋ยวผมจะแปะลิงก์ผมจะแปะลิงก์คลิปที่ คลิปนั้นนะนะที่ผมวิธีการที่ผมทำอ่ะไว้ใต้ไว้ใต้คลิปนี้นะครับยังไงกดเข้าไปดูที่ลิงก์ได้ นะครับเดี๋ยวผมจะแปะไว้นะตอนนี้ก็ เกือบแปดโมงแล้ว น่าจะแปดแล้วแหละตอนนี้น่าจะแปดแล้วแหละ แดดเพราะแดดขึ้นสูงแต่หน้าแต่หน้าแต่หน้าเนี่ยแดดแดดขึ้นไว หน้ามันเป็นอยู่ในช่วงของหน้าร้อนก่อนฝน เวลาช่วงกลางวันจะยาวนานมากกว่ากลางคืน แดดขึ้นไวแล้วก็ตะวันตกดินช้านะครับ อันนี้คือ ถึงไหนละ ถึงการแชร์นะใช่ว่า ปัญหาอ้อยข้อแดงถ้าเรารับมาแล้วเราคั้นไม่ทันเราควรจะเก็บแบบไหนนะครับผมก็ได้แชร์แล้วเดี๋ยวจะแปะคลิปไว้ด้านล่างนะส่วน <coughs> ข้อดีอย่างอื่น ที่ที่แกะกาบมันดียังไงนะครับมันดียังไง ก็คือ หนึ่งแหละ แมลงต่างๆไม่มารบกวนเพราะแดดส่องลำเต็มๆเลยมดมด แมลงอะไรต่างๆไม่ไม่มารบกวน ลำอ้อยของเรานะครับ ซึ่ง จริงๆแล้วอ่ะอ้อยอ่ะมันก็สร้าง โดยธรรมชาติเนี่ยนะมันก็สร้างไอ้ สิ่งที่มันทำให้ลื่นให้มดมันไม่ไต่ไม่อะไรอย่างงี้และไต่ยากไต่อะไรอย่างงี้แต่ว่ามัน มดอ่ะคนมันจะกินอ่ะมันจะกินมันหาวิธีตามวิธีการที่มันจะมากินน้ำเลี้ยงยอดที่มากินอะไรต่างๆของอ้อยเราได้นะแมลงอะไรต่างๆมันหาวิธีของมันจนได้แหละครับ ธรรมชาติสร้างขึ้นมาธรรมชาติอีกด้านหนึ่งเป็นนักล่ามันก็ มันก็พยายามทุกวิถีทางนะแต่เพราะนั้นเราก็ต้องช่วยมันด้วยนะเราก็ต้องช่วยอ้อยเราด้วยไม่งั้นเดี๋ยวโดน หนอนโดนแมลงกินเจาะหมดนะครับ อ่าคราวนี้ ประโยชน์อย่างหนึ่งคือหนึ่งสะอาดครับนี่หนึ่งสะอาดสบายตา เราเดินเข้ามางูไม่ต้องกลัวนะครับ ถามว่ามีไหมก็มีแหละวันนั้นเห็นอยู่แต่ว่า ถ้าเราเคลียร์ดีๆนะ อ่าถ้าใครมีสามารถมีเครื่องบดบดย่อยสับอะไรเงี้ยก็เอามาย่อยสับด้านในนี้ได้อะไรเงี้ยก็ดีนะครับผมปลูกถี่ไปหน่อยรถเข้าไม่ได้ คนเดินได้อย่างเดียวหรือจะเป็น หาอะไรมาเอาพวก อี เอ็ม พวกอะไรก็ได้หมักกากน้ำตาลอะไรเงี้ยเอามาโรยมาลดใบอ้อยนะมันจะได้ช่วยย่อย ให้มัน เร็วกว่าเดิมนะครับให้มันให้มันบุบให้มันย่อยสลายไปได้เร็วกว่าเดิมนะครับ อืมแบบนี้แล้วกัน อันนี้ก็เป็นข้อดีอย่างหนึ่ง ดูสบายตาไม่เราเข้ามาก็ไม่คันคายเนี่ยอย่างเช่น เมาเนี่ยผม ผมก็เดินสบายหายใจโล่งนะครับไม่ต้องกลัวอ้อยจะบาดหน้าบาดตา บาดแขนนะครับ มันก็ ทำงานได้สะดวกนะครับแล้วเราก็เพลิน ได้ทำในสิ่งที่รักแล้วก็ได้อยู่กับธรรมชาติด้วย อากาศบริสุทธิ์ <laughs> ในไร่อ้อยในแปลงอ้อย ลมโปร่งครับลมสามารถ พัดแล้วก็ พัดแล้วก็ผ่านออกได้นะครับลมสามารถพัดผ่านมันก็จะเกิดความโปร่งโล่ง หายใจคล่องทำงานมันก็ ช่วยได้ช่วยให้เราไม่เหนื่อยมาก นะครับ ช่วยเราให้เราเหนื่อยได้ช้าลงนั่นเองนะครับปกติถ้ามันมีแต่ใบอ้อยตันหมดเลยลมเข้าไม่ได้เนี่ยโอ้มันมันเหนื่อยง่ายนะครับ ถ้าลมมันไม่ไม่ถ่ายเทนะครับ เดี๋ยวผมจะกลับไปกินข้าวแล้ว เริ่มหิวแล้ว อ้าวเมื่อกี้ตั้งหัวข้อไว้ยังไงเดี๋ยวนึกก่อนตั้งหัวข้อไว้ว่าข้อดีนะ แล้วก็ถ้าเกิดถ้าเกิดไม่ลอกกาบเออทีถ้าเกิดไม่ลอกกาบมันจะมีผลยังไงก็อย่างที่บอก ให้นึกเหมือนคนล่ะครับให้นึกเหมือนคนเหมือนผิวของคนเนี่ย คนที่ไม่เคยโดนแดดเลยนั่งอยู่แต่คืออยู่แต่ในห้องแอร์ใน วิถีชีวิตอะไรต่างๆเนี่ยไม่เคยโดนแดดไม่เคยสัมผัสแดดแต่พอ วันหนึ่งวันใดวันหนึ่งมีโอกาสได้ไปตากแดดตอนบ่ายสองจะจัดนะ เชื่อไหมผิวแบบมันจะเกิดอาการแสบ คือผิวบางอะฮะคือคนผิวบางอาการแสบอาการคัน อาการค้ำมีแน่นอนนะครับมีแน่นอน แต่ไปตากสักชั่วโมงหนึ่งอะเพื่อเผลอผิวอาจจะ ลอกตกสะเก็ดอย่าว่าแต่คนอื่นเลยผมก็เคยเป็น นะผมก็เคยเป็นตากแดดจะจัดในวันที่ในช่วงที่ว่าเราไม่ได้ตากมานานเราไปตากนะนะมัน ผิวเราก็ มีอาการนะมีปฏิกิริยาต่อ แสงที่มากระทบนะครับนั่นเอง เพราะฉะนั้นเหมือนกันครับเหมือนกันกับพืชนี่แหละ ให้เขาได้ปรับตัวกันตั้งแต่อายุเขายังไม่มากเนี่ย นะเริ่มแบบว่าโดนแดดอุ่นๆไปก่อน นะยอดอ่อนๆก็เริ่มแดด โดนแดดไปก่อนพอแข็งแรงแล้วก็เดี๋ยวลอกออกอีกปึ๊กเริ่ม จากอ่อนๆ ก็เริ่มแบบ แข็งแกร่งขึ้นนะเปลือกหนาขึ้นไล่มา ก็จะหนาขึ้นแก่ขึ้นไปตามลำดับนะครับเห็นไหม เดี๋ยวเขาจะปรับตัวไปเองฮะพยายามลอกบ่อยๆแต่อย่าไปลอกที่แบบว่า <laughs> ลอกอ๋อยอกๆก็เป็นลอกไม่ไม่ต้องขนาดนั้นนะก็ค่อยๆไปเรื่อยๆนะครับตอนนี้ผมก็เริ่มจะไม่ถึงแล้วนะ เริ่มจะเอามือไปแกะไม่ถึงแล้วนะครับ อันไหนที่ยังไม่สูงมากผมก็พอเอื้อมแกะได้ต่อไปต้องใช้เก้าอี้แล้วแหละ ถ้าไม่เก้าอี้ก็เอาอ่า มันจะมีตัวช่วยลอกแต่ว่ามันก็ไม่ละเอียดนะผมอยากทำแบบละเอียดละเอียด ให้มัน แกะได้ทุกทุกใบจริงๆให้แดดมันส่องลำได้จริงๆนะครับ ไปครับเพื่อนๆประมาณนี้เนาะประมาณนี้หวังว่าคงจะมี เนื้อหาสาระอะไรที่ ที่ผมพูดแล้วมัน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 พอจะมีประโยชน์เอาไป ไป ต่อยอดได้แล้วก็ไปปรับใช้กับทุกๆคน ที่ปลูกอ้อยคั้นน้ำได้นะครับ นะสาเหตุทำไมอ้อยมันข้อแดง มัน มันไม่โดนแดดครับมันไม่ได้ปรับตัวมาตั้งแต่ ตั้งแต่วิธีการปลูกนะมันก็เลย แพ้แสง พูดง่ายอ้อยแบบที่ไม่ลอกกาบมันจะเน่าง่ายนั่นเองนะมันจะเน่าง่ายนะครับ เป็นปัญหา สำหรับใครที่คั้นไม่ทันถ้าใครยอดขายดีไม่มีปัญหาแล้วครับสามสี่วันคั้นหมดเนี่ยโอเค แต่ถ้า <laughs> คั้นไม่หมดก็เป็นปัญหาว่า เป็นปัญหาว่าเออ จะทำยังไงกับมันดีแต่ถ้าคั้นไม่ทันจริงก็อย่างที่ผมบอกนะ อ่าขูดล้างทำความสะอาดใส่ถุงพลาสติกแช่เย็น ให้มันอยู่ในความเย็นนะครับทำยังไงก็ได้ให้มันอยู่ในความเย็นนะครับ ถังน้ำแข็งก็มีน้อยไม่ต้องไปซีเรียส ผมบอกแล้วว่ามันมีวิธีคือเราไปขอถังน้ำแข็งจากโรงน้ำแข็งนั้นโรงน้ำแข็งนี้เอามาหลายๆถังเลยแล้วเราก็เอาน้ำแข็งเขาเอามาใช้ อย่างของผมมีน้ำถังน้ำแข็งสามสี่เจ้าอย่างเงี้ยผมก็หมุนเวียนซื้อน้ำแข็งสองสามสี่เจ้าผมก็ไม่ได้ซื้อเจ้าเดียวใช่ไหมเพราะนั้นเราจะมีน้ำถังน้ำแข็งใช้ฟรี ก็ไม่เชิงใช้ฟรีแหละแต่เราต้องซื้อน้ำแข็งเขา ก็หมุนเวียนกันไปไม่จำเป็นต้องทุกวันอ่าอย่างวันนี้เอาเจ้านี้พรุ่งนี้เอาอีกเจ้าหนึ่ง วันนี้เอาเจ้านั้นพรุ่งนี้เอาเจ้านู้นเนี่ยมันรถน้ำแข็งมันวิ่ง วิ่งทุกวันนะวิ่งทุกวัน ทุกทุกอ่าทุกเจ้าวิ่งผ่านหน้าบ้านเราทุกวันนะครับถ้าเรามี ถ้าเราเอาถังน้ำแข็งมาแล้วเขาก็ต้องวิ่งผ่านหน้าบ้านเราเขาก็ต้องมาเอาไหมเอาไหมเอาไหม นะครับ คือผมเคยแชร์แล้วนะผมเคยแชร์เรื่องของถังน้ำแข็งแล้วเราไม่ต้องซื้อนะเราไม่ต้องซื้อ เรากำหนดขนาดไซส์ได้เลยว่าเราจะเอาเท่าไหร่เขามีให้นะครับ ถ้าเขามีสต็อกนะเขาคือเขามีให้หมดนะครับขึ้นอยู่แต่ว่าเราจะได้ถังเก่าหรือถังใหม่แค่นั้นเองนะครับ นะอันนี้เป็นเป็นการแชร์นะครับการแชร์ ต้องปรับตัวตามยุคเศรษฐกิจนะมันถ้ามันขายไม่ดีแล้วก็ ต้องหาวิธีรักษาอ้อยของเรานะครับคลิปนี้ฝอยมาสิบสี่นาที โอเคครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับกินข้าวก่อนครับสวัสดีครับ